ครับก็สวัสดีนักเรียนและผู้ปกครองชั้นป สอง คนนะครับวันนี้เป็นพฤหัสบดีที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้นะคุณครูได้พูดไปแล้วว่า เลขลบเนี่ยมันจะมีแรกๆเนี่ยมันยังไม่มีการการยืมการกระจายนะครับตอนนี้วันนี้เป็นวันแรกที่เราจะเริ่มมีการกระจายนะครับวันนี้คุณครูสั่งการบ้านนะครับ เพียงสี่ข้อเท่านั้นนะครับ ตั้งใจดูให้ดีนะครับใจดูให้ดีนะครับ สามร้อยสี่สิบแปดลบหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดนะครับก็สามสี่แปดตั้งบนหนึ่งหกเจ็ดตั้งล่างเครื่องหมายลบขั้นกลางนะครับแปดลบเจ็ดนะครับชูนิ้วมาแปดนิ้วลบไปเจ็ดนิ้วเหลือ หนึ่งนะครับอ่า อันนี้ สี่ลบหกนะครับสี่ลบหกไม่ได้นะครับเพราะสี่มีค่าน้อยกว่าหกจะลบไม่ได้เพราะฉะนั้นสี่จะต้องไปขอยืม นะครับขออนุญาต อ่า หาปากกาชี้ให้นักเรียนดูนิดหนึ่ง นะครับ สี่เนี่ยจะต้องไปยืม ตัวหน้านะครับตัวหน้าคือสามนะครับจะไม่ยุ่งกับตัวหลังแล้วตัวหลังเนี่ยลบลบลบเบ็ดเสร็จไปแล้วเนี่ยนะครับตรงนี้ยืมไม่ได้แล้วนะจบไปแล้วก็คือลบกันแล้วเหลือหนึ่งครับสี่จะต้องวิ่งไปยืมสามไปยืมเพื่อนนะครับอยู่ด้านหน้า นะครับสามเนี่ยหลักของการยืมเนี่ยคือยืมได้แค่ทีละหนึ่งเท่านั้นนะครับจะมีเท่าไหร่ก็แล้วแต่ยืมได้แค่ทีละหนึ่งนะครับจะมีสิบมีร้อยมีพันเนี่ยยืมได้แค่ทีละหนึ่งนะครับเพราะนั้นกรณีนี้มีสาม สามให้ยืมไปหนึ่งก็สาม ก็จะเหลือแค่สองนะครับใส่สองข้างบนจะได้รู้ว่าเหลือมีค่าเท่ากับสองแล้วนะครับ สี่เนี่ยพอยืมแล้วก็เอาหนึ่งเนี่ยหนึ่งที่ยืมมาจากสามเนี่ยใส่ด้านหน้าก็กลายเป็นสิบสี่นะครับตอนนี้สี่มีค่าเท่ากับสิบสี่แล้วนะครับ สิบสี่ ลบหกได้แล้วเพราะสิบสี่มีค่ามากกว่าหกนะครับเอาสิบสี่ลบหกเท่ากับแปดนะครับ แปดเนาะ อ่า เสร็จแล้ว มาดูด้านหน้าครับด้านหน้าจะ นักเรียนจะเอาสามไปลบกับหนึ่งไม่ได้นะครับเพราะสามถูกสี่ยืมไปแล้วเพราะนั้นสามจะเหลือแค่สองเท่านั้นนะครับตามที่เรายืมไปเมื่อกี้นี้ครูอธิบายฟังสองลบหนึ่งก็จะเหลือ หนึ่งครับเพราะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดนะครับหนึ่งแปดหนึ่ง อ่า ตั้งใจดูให้ดีๆนะครับ ไม่ได้ยืมทุกตัวนะครับอันไหนที่ลบกันได้นะครับถ้าเลขข้างบนมากกว่าข้างล่างคือลบกันได้เลยแต่ถ้าเลขข้างบนน้อยกว่าข้างล่างลบไม่ได้ต้องไปยืมตัวหน้าเท่านั้นนะครับ เลขจะเป็นลักษณะนี้นะครับลองฝึกดูนะวันนี้มีสี่ข้อนะครับลองตั้งใจทำดูนะครับสำหรับวันนี้ครูก็ฝากไปเท่านี้นะครับสวัสดีครับ